กอบคเจอกับทีมงาน Trader v ร์วีพะสำหรับในส่วนของคลิปวิดีโอนี้จะเป็นคลิปที่มาแชร์เทคนิคเกี่ยวกับการเทรดนะเกินว่าเทรดตามผลลัธ์เนะยกตัวยังว่าจังหวะแบบนี้เนาะเกินว่าปิดตามผลลั์เนาะปิดตามผลลัพ์ถามันปิดเขียวเขาซืตามเขียวนะหรือว่าปิดซื้อตามซื้อนั่นแหละนะปิดซื้อก็ตามซื้อปิดซื้อก็ตามซื้อปิดเซลตามเซลลตัวยางปิดเซลก็ตามเซลนะอ่ะคือี๋เวเห็นจังหวะ ปิดเซล์ตามเซล์เนาะเทรดตามออเดอร์วินเอาไง่ายๆแบบนั้นเนะาะถ้าหากว่าพอได้ที่ยังบ่ทันเข้าใจก็สามารถที่จะย้อนเบิ่งอีกกวน่นึงแต่ถ้าว่าพอได้ที่เข้าใจแล้วก็มาเบิ่งในส่วนของเบื้องตัวจริงนะทีนี้ในส่วนของเบื้องตัวจริงเนาะแม่นเฮาเทรดตามผลลัพธ์ตามออเดอร์ที่มันปิดอันยกตัวอย่างว่าออเดอร์ถัดไปนี้เนาะอ่ะมืนน้อนี้นี่เฮาสิมาเดินออเดอร์ละเสาร์ห่านเดินเสมอ เขาจะเทรดอยู่ทั้งหมดมนะสิบไหมแสดงว่าออเดอร์นี่เนาะก็คือมันวินเป็นไม่ซื้อแสดงว่ามันวินไม่ซื้อแล้วเขาก็จะตามซื้อเลยเป็นนั่นคือว่าว่าตามซื้อการด้วยจังสิ้เนาะเมื่อกี้นี้ถ้าเขาตามเขาก็จะตามออเดอร์ขายมันบอแต่ว่าเมื่อมันปิดออเดอร์ซื้อแบบนี้นะแสดงออเดอร์นี้เป็น, win นออเดอร์วินเนาะคอยตามซื้อบริหนิออเดอร์นี้ ซื้อต่อจำว่าเทรดสิบไม่เนอะมาสรุปผลน้ำกัน การที่เราเทรดแบบนี้เนาะมันจะเหมาะแบบใดมันจะเหมาะกับตลาดที่ปิดออเดอร์ต่อเนื่องหรือว่าตลาดเทรนหรือว่าจังหวะใดก็ตามแต่เนาะที่ปิดตามผลลั์เป่นเฮาสมัครไซดกับมันไหนบบว์จะเป็นอัพเทรนด์ด้งเทรนด์ือไซด์เว่ย์ออเดอร์แรกเฮาวินไปออเดอร์ order ต่อมาวันนี้ตามออเดอร์ซื้ออีกเส้นเคยตามออเดอร์ผลลั์ ว่าเป็นจังหวะที uh ่ป uh ิด uh ตัวหนึ uh ่งอยู uh ่แ uh ล้ว uh ทุกคนแห้งจะบบพลาดเลยนะการที่เขาเดินเสมอนี่มันจะมีข้อดีก็คือเวลาเสียนะ่องสามไม้เขาก็เสียไปหลายแต่ถ้าเขามาร์ติงเกลเนาะก็จะเ็ดให้เกินว่าลาดลาดนี่อาจจะกระโดดไปซูงเลยเ็ดให้ผู้ที่เทรดนี่สภาพตีแจแต่บดีไม้ที่2องวิน อดอ์ต่อมาอาอโดยนี้ซื้อต่อตามผลลัพธ์เส้นเคยเอามีทื่นอยู่316ดอลลารหน เสียเดินเสมอเฮาวินเดินเสมอแล้วถ่ายคลิปมาสรุปเบิงว่าเขาจะปิดได้จากไห่ตอนนี้เป็นออเดอร์ที่สามสวยงามวินไปสามไม่ซ่อนนะทำมาขั้นเ่าแบบคือว่าเทรดเองเดี๋ยวเขาสมารถปับเงินได้ปับเงินลงได้นะเพราะว่าเขาวินอยู่แล้วเดนแต่ในช่วนนี้นี่เขาจะมาเทรดเสมอออเดอร์นี้ตามมีซื้อเส้นเคย เอาไว้วินตามออเดอร์ซื้ออยู่แล้วไม้ที่4ของเราตอนนี้ดีดมาเป็นไม่บายอยู่แล้วนะเหลือแต่เวลาบบสมัตทะลุดได้ไม่นีวินงาม ออเดอร์ที่5ตามซื้ออีกเส้นเคยออเดอร์ผลลัพธ์ทำมาว่าเรื่องของการทอนเนาะสำหรับผู้ใดที่เกินว่าควบคุมในอารมณ์ของตัวเองได้อยู่แล้วเนาะอันนี้นี่เฮาโบ่ถอนกับโบพิดเนาะเขาสมาี่จะเก็บเงินเฮาไปเฮ็ดอันอื่นได้ แต่ถ้าว่าเขาคบวบคุมอารมณ์ของตัวเองบ่ได้เนาะเขาก็สามารถที่จะถอนออกมาแต่ไ,ไม่มีกิจเสียหรือเ่เขาก็มาเดินเสมออีกไม่นี่เขาสิไปยังไม่นี่แม่เขาจะต้องตามออเดอร์เซลเนาะเพราะยังเซลเพราะว่ามันปิดเกินว่าปิดเซลวันนี้เนาะอ่าปิดเซลวันนี้แสดงว่าเขาจะตามเซลวันนี้เกินว่าออเดอร์ตามผลลัพธ์ แย่มึงนส่วน,นของไม้ที่ยของห <Okay. S 1> ้องเขาเทรดไปทั้งหมดหาไม,นะามเนาะเข้าไปไม้ที่แต่ว่าอยู A ่ในส่วนนี้นี่เขาได้ยู่ซีไมซอนและ,กะเกษียดแต่ไม่เดียวตมนนี้าบบมียังเพลี่ยนแปลงเฮาวินอีกสวยงามวิน ไม่ต่อไปเขาที่ตามยังตามเซลล์เลยนะผลลัพธ์ของออเดอร์เซียวเป็นไม้ที่เจ็ดดังนั้นการใช้หลักการนี้เป็นสิ่งที่ดีแต่นเนาะเขาก็ต้องเกินว่าเบงาิงว่าจังหวะมันปิดเรียบไรแล้วเขาก็า บไซด์ละการออกกำลังสรางกำมันได้ตามออเดอร์ผลลัพธ์วิญงามไม่ที่เชต์เนาะต่อไม่ที่แปดของเฮาออเดอร์นี้ตามไม่ใครเกินว่าค่าเฮาเทรดตามผลลัพธ์แมนเฮาจะมีออเดอร์อยู่ในใจของเฮาอยู่แล้วและจะออกซิฟิลอ,อ์ซาลวิเฮา ได้วิเคราะห์ไว้แล้วเนาะเพราะว่ามันตามออเดอร์ผลลัพธ์มันจะบมีอีกอย่างมากมายอ่าหม่จิลเแปดถึงว่าเขาจะบ่ษณะลายไหมเนาะแต่ว่าเขาชนะในครึ่งนึ่งเนาะหรือว่าอาจจะ6ต่อ4เฮเก็ได้กำไรอยู่แล้วอ่าเรือแตเ่วลา เสียเนาะต่อมาไมทิทเก้ามานี่ตามออเดอร์ซื้อผลลัพธ์มันเคยวินที่ผ่านมาทำมาเมื่อกี้นี่ปฏิเสธน้อยหนึ่งบวแมนมันเป็นเพียงแต่ปฏิเสธ อ่าหากว่าบุญยังเปลี่ยนแปลงไม่ที่เก้าหาเกี่ยมบินงามสวยงามไม่ที่10ซื้อต่อตามผลลัพธ์อ่ามาลุ้นน้ำการออเดอร์สุดท้าย ปฏิเสธแหงกว่านี้ได้บอใบนี้ปิดบไร้คปิดบไร้สรุปรวมแล้วเนาะในการเทรดตามผลลัพธ์ของเฮาเนาะในคลิปนี้เนาะเมนชนะอยู่ที่เจ็ดไม้เนาะเสีย3ทีนี้มาบวกลบคูณหารกำไรของเฮาเนาะเขามีอยู่ที่316เนาะ ตอนนี้นี่กระโดดไปที่408ดอลมาแสดงว่าเอา408ดอลล์นี้มาลบให้316ดอลนลน์เท่ากับเข้าได้อยู่ที่9 2ดอลอันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งเทคนิคนที่สามารถใส้โดยสพาะแมนมื่อไหม่เนาะหรือว่าผู้ใดที่มักสังเกตต,ตามพฤติกรรมตลาดมันเขาจะเห็น,นบางครัง้งเขาก็บโดตรงน้ในใส่ลักการเพราะอย่างมันเป็นการเทรระยะสั้น เพราะฉะนั้นเขาต้องเข้าใจเรื่องของอกฎเกณฑ์ของมันมดจุดนี้เนาะหวังว่าทุกคนสิได้ประโยชน์กับคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กดซับสไครป์เพื่อเป็นกำลังใจในการเห็นคลิปก็ต่อไป